สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับ ตอนนี้อยู่ ถนนหมายเลข 41 ขาล่องนะครับอยู่หน้าหมวด การทางชวีนะครับ สิลงไปสุไหงโกลกนะครับ ติดนะครับ เป็นชั่วโมงแล้วครับรถจอดอยู่นี่ ฝนก็ตก นะครับ คนก็เริ่มย่างปวนไปปวนมาแล้วครับหิวนะครับเริ่มหิวแล้วครับ นะครับรถ นี่ครับรถ จอดแถวนะครับ ล้อนะครับ ยาวอยู่มั้งครับนี่จักกิโลบ่นี่ครับประมาณ หลายโลอยู่มั้งครับจอดเป็นชั่วโมงแล้วครับ น่าจะ ไปบุญแล้วครับชวีท่าตะโกนะครับหลังสวนนะครับ แต่ว่ารถขาขึ้นนะครับขาขึ้นครับเห็นขึ้นมาเรื่อยอยู่ครับ แต่ว่าขาล่องก็จอดนิ่งเลยบาดนี้ครับโอ้ย เบนซ์บีเอ็ม จอดนะครับ ฝนเติมลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผ่านแยกปฐมพรมาน้ำ แห้งแล้วครับแถวแยกปฐมพร จังหวัดชุมพรนะครับ ผ่านมาวัง6 โมงเช้านะครับ ครับอยู่นี่อยู่หน้าหมวดการทางชวีพอดีพอดีเลยครับ ตอนนี้เวลา9:30 นนะครับ9:30 นแล้ว ท้องก็เริ่มหิวระบาดนะครับ สิเดินทางไปส่งสินค้าบิ๊กซีสุไหงโกลกครับ จอดนิ่งนะครับจอดนิ่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ทางหน้าเป็นยังไง แต่ว่าขาขึ้นมารถหน่อยรถยังก็แล่นสวนขึ้นอยู่ครับ ฝนก็ตก ตก ตลอดไปปล่อยนะครับ นาสิหลายโลนะครับนาสิหลายกิโลอยู่นะครับเบิ่งใน GPS นะครับ แดงเป็นแถบเลยนะครับ นี่ครับหมวดการทางชวีนะครับ โอ้ยหิวข้าวแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับมันมีคนเอาเขามาขายป่ะนะครับ ท้องฟ้าครับ มืดตึ๊บนะครับ มันไม่ยั้ง ผมก็บ่ได้ตัด ได้แต่รอรอรอนะครับผม เดินเสาร์นะครับสิฮอดบ่นราธิวาสสุไหงโกลกครับ มาอยากมาแล้วแต่ว่าเพิ่นก็สั่งให้มาคือเก่า เมื่อคืนออกเดินทางมา3 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม ขาล่องนะครับในขาล่อง มุ่งหน้าที่เขาอำเภอชวี ชวีท่าตะโกหลังสวนนะครับ รถขาขึ้นมันก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับ แม่น้ำชวีขาดบ่อะไรจังใดครับ วัดการทางชวี ฝนตกเม็ดหนาเติบครับ มอเตอร์ไซค์ไปได้ น่าจะเป็นคนพื้นที่ครับ มาลุ้นครับว่า สิจอดรอจักชั่วโมงครับ มาลุ้นว่าสิจอดรอจักชั่วโมงครับ เดี๋ยวสิอัปเดตนะตำรวจ แวบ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  ข้อสะพานขาดบ่ครับหรือจังใด ข้อสะพานขาดหรือข้อสะพานสุด บัดขารถขาขึ้นขึ้นมาได้นะครับ ข้อสะพานขาดก็ต้องว่างสะพานเบลิ่งนะ แล่นงานภาคใต้ ฤดูนี้ก็ โด โอเคครับเดี๋ยวถ้าได้ขยับขยายแล้วสิรายงานนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ